สวัสดีครับ พบกันเนี่ยนะครับกับ Mr.Jodoi Channel นะครับ ก็วันนี้จะมา hack password switch Cisco นะครับ หรือจะบอกว่าเป็นการ recovery password ของ switch Cisco นั่นเอง นะครับ ก็ผมมี switch อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ผมลองเข้าผ่านคอนโซลดูนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ปรากฏว่าติด password ผมลองใส่ password jodoi นะครับ ใส่ password ดู ใส่ Cisco นะครับ ก็ทำงานไม่ได้ ตัวนี้จะเป็น switch รุ่น 2960 นะครับ ของ Cisco วิธีการแฮ็กเนี่ย ก็มีขั้นตอนจริงๆก็ไม่ได้ยากเลย เราต้องไปดึงไฟล์ config เก่ามาเนี่ยนะออกมาให้ได้แค่นั้นเอง ต้องมีการ rename การแฮ็ก password ของ Cisco หรือว่า recovery password Cisco เนี่ยจะแตกต่างกันตรงเราเตอร์นิดนึงนะครับ ผมทำให้ดูเลย ทีนี้ถ้าเป็น switch Cisco เนี่ยจะไม่มีปุ่ม power นะครับ ต้องใช้วิธีการ ดึงปลั๊กอย่างเดียวนะครับ ขั้นตอนเนี่ยพอเราระหว่าง เสียบปลั๊กนะครับ ให้กดปุ่มมันมีปุ่มโหมดอยู่นะครับ ให้ดูนิดนึงนะครับ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ Cisco จะมีคำว่าโหมดตรงนี้กดค้างไว้สักประมาณ10วินาทีนะครับ ระหว่างบูตนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูผมทำนิดนึง นะครับ โอเคลองปิดเปิดดูนะครับ โอเคสำเร็จครับ คือทำไมก็ได้ให้มันขึ้นคำว่า switch ให้ได้นะครับ แต่ผมขยายให้ดูแป๊บหนึ่งอันนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับ เคยกดปุ่มโหมดค้างไว้ แต่ขอขยายฟอนต์ให้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือเราปิดเปิด power แล้วก็ โทษทีครับดึงปลั๊กออกแล้วเสียบใหม่นะ แล้วก็กดปุ่มโหมดค้างไว้ให้ขึ้นคำว่า switch แบบนี้นะครับ switch เบื้องต้นถ้าจำ command ไม่ได้ question mark ดูนะครับกด question mark ดูนะ ผมจะเห็นตรงนี้นะครับ ที่ต้องทำเป็นแรกเลยการ initial flash นะครับ พิมพ์เลยนะครับคำว่า flash initial นะครับ flash ขีดนะครับ init นะครับทำการ flash initial ทีหนึ่งก่อน เห็นไหมครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราจะดูว่าไฟล์ที่ต้องการคือไฟล์ไหน ลอง dir ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ dir ไปที่ flash นะครับ ใน flash เนี่ยจะมีไฟล์ config อยู่ไฟล์หนึ่งชื่อว่า config.text ปกติ switch Cisco เนี่ยจะโหลด config ทุกครั้งจากไฟล์นี้นะครับ วิธีการก็คือว่าเราต้องการห้ามข้ามการโหลด config ตรงนี้ไปนั่นเอง เพราะถ้าเอา config ตัวนี้มันจะติด password อยู่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นวิธีผมก็คือเอาง่ายๆ เปลี่ยนชื่อแต่ไปลบทิ้งนะครับ ถ้าไปลบทิ้งเนี่ยหายทั้งหมดเลย ส่วนอีกไฟล์หนึ่ง vlan.dat เนี่ย อันนี้เก็บพวกเกี่ยวกับ VLAN database นะครับ ก็อย่าไปยุ่งเหมือนกันนะครับ เพราะในไฟล์ที่สำคัญจะมี vlan.dat ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ไฟล์ config.text ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเกี่ยวกับ password นะ ผมก็ใช้วิธี rename เปลี่ยนชื่อ นะครับ rename นะครับ flash flash config .text นะครับ ไปเป็นชื่ออะไรดี นะครับ ตำแหน่งเดียวกันนะ flash สมมติว่าชื่อ config เหมือนกัน แต่ว่าเป็นจุดจุดอื่น จุด backup นะครับ ลองดู dir ดูใหม่นะครับ dir flash ดูใหม่ นะครับ จะเห็นว่าไม่มีไฟล์ config.text นะครับ ตอนนี้ไฟล์ config.text นะกลายเป็น config.backup ขั้นตอนต่อไปก็คือ reboot เครื่อง นะครับ การ reboot เนี่ย เมื่อกี้ผมให้ดู command นิดนึง นะครับ จะใช้คำว่า boot ก็ได้ ใช้คำว่า reset ก็ได้นะครับ ผมแนะนำใช้คำว่า reset นะครับผมจะพิมพ์คำว่า reset เพื่อบูตเครื่อง ถ้าถูกต้องนะครับในหัวก็ชัวร์ไหมต้องการ reset ไหมกด yes ไป ถ้าถูกต้องเนี่ยบูตเสร็จขึ้นมานะครับ จะต้องไม่มี config ไม่ติด password นะ ก็เดี๋ยวขั้นตอนนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งใช้เวลาแป๊บหนึ่ง สำหรับคนที่ใช้ Switch Cisco อยู่นะครับ ก็มีบางครั้งอาจต้องมีความจำเป็นในการเปลี่ยน password ทีนี้ถ้ามีคนเดิมเนี่ย set password ไว้นะครับ หรือแม้แต่เราเซตเองก็จำไม่ได้ ก็อันนี้ไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆเลยนะครับ หรือแม้แต่เราซื้อ Switch Cisco มือ 2 มาจะเป็นรุ่น 2950 2960 3500 นะครับ 3750ในพวกนี้ได้หมดนะครับ ที่เป็น switch นะครับ ระหว่างบูตนะครับ ตอนนี้กำลังโหลด config อยู่สวัสดีครับโหลดแฟลช <coughs> ตัว image นิดนึง <coughs> สักครู่นะครับ ตอนนี้ที่ผมทำแล้วก็จะมีการแฮ็ก password ของเราเตอร์นะครับเราเตอร์ recovery ของ Cisco นะครับ มีตัว Linux Server ที่เป็นตัว CentOS นะครับ กำลังโหลดอยู่นะ รอสักครู่หนึ่ง อันนี้ทำจาก switch ของจริงอาจจะช้านิดนึงนะครับ ต้องใช้เวลาพอสมควรในการ boot concept ที่ผมจะทำต่อไปก็คือว่าเราจะไปดึงไฟล์เมื่อกี้กลับมานะครับทำไงได้ให้เราเข้าไป enable ให้ได้ ถ้าเราอยู่ใน enable mode เนี่ย ก็หมายความว่าเราเป็นเจ้าของ switch ตัวนี้แล้วนะครับ จากเดิมเราติด password ถูกไหมรอสักครู่นะครับ ค่อนข้างใช้เวลานาน โอเค น่าจะใกล้แล้วนะครับ อันนี้รุ่นใหม่เลยเนี่ย 2960 นะครับ 24 พอร์ตนะครับ เป็นอะไรอะไร K9 M โอเค นะครับโอเค มาแล้วครับ ผมก็พิมพ์ no นะครับ อันนี้เหมือนเป็น switch ตัวใหม่กันนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ผมเข้ามาตรง switch ได้แล้วผม enable เข้าไป เห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวลอง dir ดูนะครับ มีไฟล์นี่นะครับ config.backup อยู่ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ย ผมจะดึง config เก่ากลับมากันนะ จากเดิมเราเข้า enable ไม่ได้ใช่ไหมครับ นี่เข้าได้แล้ว ผมจะดึง config เก่ากลับมาก็ใช้เหมือนเดิมเลย rename เหมือนเดิมนะครับ rename flash คำว่า config นะครับ จุด backup ไปเป็นชื่อเดิมแค่นั้นเองนะครับ flash นะครับ เป็น config จุด text นะครับ เมื่อกี้เรา rename จาก config จุด text เป็น config จุด backup ใช่ไหมอันนี้จะ rename กับ config backup มาเป็น config จุด text นะครับ กับชื่อเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ยังไม่พอนะ ใน Cisco เนี่ย เราต้อง copy ไปที่ running config ด้วยนะครับ ตอนนี้ถ้าผม dir ดูใหม่นะครับ ไฟล์นี้มาแล้ว config.text เห็นไหมครับ มาแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมจะ copy ตัวเนี้ยจาก flash ไปที่ running นะครับ copy นะครับ flash ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ config.text นะครับ ไปที่ system นะครับ ที่ system นะ เป็น running config นะครับ running ขีด config นะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะ enter นะครับอ๋อโทษทีสะกดผิด โอเค ถ้าถูกต้องนะครับ ทุกอย่างจะมาทั้งหมดเลยนะ ทั้ง host name ทั้ง banner ทั้งอะไรทุกอย่างนะครับมาแล้วครับ ถ้านะครับ banner ไอตัว host name jodoi switch นะครับ ถ้านี้หมายว่าถูกต้องแล้วทำถูกต้อง ผมลอง show running ดูซิว่ามี config อะไรอยู่บ้าง ถ้าโชคดีว่า password ไม่มีการ encrypt โอเค อันนี้มีการ encryption ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องเปลี่ยน นะครับ line console 0เมื่อกี้ที่ติด คือ password อะไรครับ อ๋อ line console password เป็น jodoi 123456โชคดีที่เขาไม่ได้ encrypt ตรงนี้นะครับ ผมก็เปลี่ยนเลย เอาง่ายๆผมจะเปลี่ยนเป็นคำว่า cisco กันนะครับ เปลี่ยน password นะครับ line console 0นะครับ password เป็น cisco ง่ายๆนะครับ แล้วก็ enable secret นะครับ เป็น cisco เหมือนกันนะครับ พอเสร็จแล้วก็ copy ก็คือ save config นั่นเองนะครับ copy จาก running ไปที่ startup config แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่เชื่อ show startup ดู config เพราะว่าเดี๋ยวตอนนั้น boot ต้อง boot จาก startup config นะครับ โอเค เปลี่ยนเรียบร้อย ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วผมลอง reload ดูนะครับ ว่าได้ผลจริงไหมนะครับ นี่ผมจะบูตเครื่องนะครับ ถ้าบูตขึ้นมาเนี่ยผมใส่ user ใส่ password ได้ก็ถือว่าผ่านนะครับแฮกผ่านได้สำเร็จ ก่อนเดี๋ยวรอบูตสักพักหนึ่งนะครับ ใช้เวลาพอสมควรการบูตจาก switch ของจริงนะครับ ก็จริงๆขั้นตอนไม่มีอะไรมาก แต่ใครดูไม่ทันก็กด back ไปดูได้นะครับ อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ มีประโยชน์น่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสำเร็จไหมครับ ขั้นตอนอันที่หนึ่งก็คือเข้าไป rename ก่อน อย่างของผมก็เปลี่ยนจาก config.text เป็น config.backup พอบูตได้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เปลี่ยน rename กลับมาเป็นเหมือนเดิม พอเสร็จก็ copy ไปที่ system นะครับพอก็เปลี่ยน password เห็นไหมครับ จริงๆก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวบูตเสร็จก็น่าจะใช้งานได้รอสักครู่หนึ่งนะครับโอเค บูตนานนะ <laughs> ใกล้ครับ ใกล้ความจริงแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังทำหัวข้อนี้อยู่นะ Password Recovery นะครับ Cisco Switch Complete แล้วโอเค น่าจะเสร็จสิ้น ถ้าถูกต้องเนี่ย banner config ต่างๆ อยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคมาแล้วมี banner มานะครับ โอเคผมใส่ password เป็น Cisco ดู โอเคแล้วเข้าได้ไหมครับ Enable ก็ Cisco โอเคครับ ถือว่าสำเร็จนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็ไว้พบกันในวิดีโอตัวต่อไป โอเคนะครับ สวัสดีครับ